วันเบิ้งให้เด้อ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับหมอลำใจเกินร้อยเดินทางมาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยเสร็จสับเบ็ดเสร็จเวทุงเวทีเรียบร้อยแล้ว คืนนี้ใจเกินร้อยปะทะอรดีแบนด์เต็มวงเต็มโชว์เต็มระบบเก็บบัตร200 บาทเบิงหมอลำใจเกินร้อย ตลอดสอดแจ้งมาก่อนนางหนามาซาบ่ได้เบิงเด้อพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์ให้เบานนท์น้ำครับ กดแชร์นะครับ เพื่อที่ได้เบิ่งบรรยากาศพร้อมๆกันรับรู้รับทราบข่าวสารไปฮอดตลอดสอดแจ้ง หมอลำใจเกินร้อยเดินทางมาพร้อมกับเครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยนะครับ แจกทอง3รางวัลรางวัลละ 3,000 บาทครับ มีฝาเอ็มร้อยมายืน โอ้ยสนามแม่เอ๋ยโพดโพร บักแตงโมบักทุเรียน สดจากสนามหน้างานตอนนี้ครับไลฟ์สดจากเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับคืนนี้ลูกหลานหมอลำใจเกินร้อย หาอยู่หากินอยู่ที่สนามกีฬากลางอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับ เป็นบัตรการกุศลนะครับ เพื่อสร้างสนามกีฬาให้กับโรงเรียนวังสะพุง และก็อาคารทางเดินนะครับ ให้กับเด็กน้อยนักเรียนโรงเรียนวังสะพุงบัตร200 บาทเบิ้งหมอลำใจเกินร้อยตลอดซอดแจ้งนะครับ มีบอสแคร์ด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์บอสแคร์มีจำหน่ายที่หน้างานนะครับ3ขวด 1,000 บาท นะครับ โอ้เสร็จแล้วแม่สนามเลิศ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  ฝ่าวมาเด้อผู้สิเบิงไลฟ์สดอยู่นะครับ มาก่อนได้นั่งหนามาซาได้เห็นหัวหน้าบอย แล้วก็ซอแอนโตสมดเด้อพี่น้อง มื้อนี้มี วงของสองวงนะครับ ในเวทีเดียวกันนะครับ ใจเกินร้อยปะทะ วงซอแอนอรดีครับ มีไรให้เบิงบอเพิ่นว่า ไรบ่เนาะแม่สัญญาณคือเป็นจังไดเนาะมื้อนี้ สัญญาณไม่ค่อยเสถียรเลย มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ ซื้อยกลัง500 บาท50 ขวด ขวดละ10 บาท แถมเสือตัวหนึ่งซื้อไปขายก็ได้กำไร แถมอีก5ขวดได้55ขวด500 บาท แถมเสื้อ1ตัวที่หน้างานนะครับ มีไฟเอ็มลอยเรียบร้อยแล้วเขียนชื่อที่อยู่ใส่ทางนี้เลยครับ ใส่นี้เลยครับ
เราต้องเล่นคาถา
เธอเล่นคาถาก่อน
นะขอให้ได้สักเส้นนะคะ
นะครับ
ยาของพี่ทิ้งนะอย่า
เจ้าแรกแหกหมานตัวเนี่ยป้า ได้แต่เขียนชื่อนะครับมีกระดาษเขียนชื่อด้วยนะครับเขียนชื่อเบอร์โทรแล้วก็ย้อนลงตรงนี้เลยนะครับเก็บบัตร200 บาทพี่น้องนะครับผลิตภัณฑ์บอสแคร์ก็มีจำหน่ายที่หน้างานนะครับมีครบทุกอย่างเลยแชมพูครีมอาบน้ำครีมนวดแล้วก็ยาสระผมนะครับ3 ขวด 1,000 บาทนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์บอสแคร์มีจำหน่ายที่หน้างานด้วยนะครับเอามาฝากพี่น้องทั้งเมืองเลยทางฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงแม่น้ำของครับ นี่พร้อมแล้วโอ้สนามเลิศเลิศแม่สนามดีมากเลยครับเป็นสนามกีฬาครับเป็นสนามหญ้าอย่างดีบ่เจ็บดากพร้อม นะโอ้อีเมียมาแล้วโอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนพี่น้องลังไหลมาปั่นน้ำเคียนแตก ข่อยคือสันหิวเขาเนาะบัดนี้เนาะ นะปานาปุนาโอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนมาเด้อมาเด้อมาเปลี่ยนหน้าสิมีคิวงานมาเมืองเลยอีกบ่นะครับถือเป็นงานแรกของจังหวัดเลยครับที่มีวงของอรดีแบนด์มาเต็มวงนะครับประชันกับหมอลำใจเกินร้อยนะครับเจ้าภาพใจเง่ใจสปอร์ตจ้าง2วงมาในเวทีเดียวกันเลยวันนี้เต็มวงเต็มโชว์นะครับ ได้ปูสาดบ่น้อยแม่ข่อยป้า สาดสาดสาดมือแรงสิเต็มหมดเลย นะครับ ตอนเย็นจะเต็มหมดเลยนะครับ มีของ AB เมืองเลยก็มานะครับนี่ AB เมืองเลย มาเด้ออย่าว่าบ่มาแม่ เนี่ยแฟนคลับ